อำเภอหัวหินร่วมสัปดาห์รณรงค์ฉีดวัคซีนค่ะ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นวันสถาปนากระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์วราเสนวัฒนกุล นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ในพื้นที่อำเภอหัวหิน ณ โรงงานของบริษัท Quality Pineapple Product จำกัด ตำบลหินเหล็กไฟ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ทางนี้ทางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้กำหนดให้วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นสัปดาห์รณรงค์ฉีดวัคซีน เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย หนึ่งร้อย ล้านโดส เปิดประเทศปลอดภัย ในขณะที่อำเภอหัวหินมีจำนวนผู้รับวัคซีนเข็มแรกอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า คน หรือเท่ากับร้อยละ แปดสิบห้าจุดหกเจ็ด จากกลุ่มเป้าหมาย หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันเก้าร้อยห้า คนนายแพทย์สุทธิรักษ์บัวแก้ว รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลหัวหินเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า สถานการณ์การฉีดวัคซีนในอำเภอหัวหิน ประชากรได้รับวัคซีนเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเป้าหมายเดิม เนื่องจากทางโรงพยาบาลระดมฉีดวัคซีนตั้งแต่เริ่มแรกของนโยบายหัวหินรีชาร์จ ทำให้โรงพยาบาลหัวหินเตรียมบุคลากรมาฉีดเพิ่มขึ้น เพื่อให้ทันกับความต้องการในการเปิดเมืองหัวหินของหัวหินรีชาร์จ ซึ่งทางศูนย์ฉีดวัคซีนของโรงพยาบาลหัวหินได้ดำเนินการฉีดตั้งแต่การฉีดที่โรงพยาบาลหัวหิน ต่อมาย้ายมาฉีดที่ศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน และล่าสุดอยู่ที่ศูนย์การค้าบลูพอร์ตหัวหิน จนถึงสิ้นเดือนธันวาคมนี้ แม้ว่ายอดผู้รับวัคซีนเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ซึ่งในความเป็นจริงอาจไม่ใช่คนหัวหินทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อำเภอหัวหินจึงได้ปรับเป้าหมายใหม่ รวมเอาบุคลากรแฝงบุคคลใดก็ตามที่อยู่ที่อำเภอหัวหินมานับรวมในเป้าหมายใหม่ ซึ่งทางโรงพยาบาลหัวหินก็จะเร่งฉีดให้ครบ เพราะถือว่ามีความเสี่ยงเท่ากัน เมื่อได้วัคซีนเพิ่มจะยิ่งเร่งฉีดให้ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในตำบลหัวหินและตำบลหนองแก่ ดังนั้นหากใครยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีน แนะนำให้มาที่บลูพอร์ตชั้นสอง เพราะทางโรงพยาบาลหัวหินมีความพร้อมทั้งบุคลากรฉีดและสถานที่ฉีด ส่วนในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ จะเริ่มฉีดสูตรไฟเซอร์ สอง เข็ม โดยโรงพยาบาลจะเก็บวัคซีนให้กับคนที่ลงทะเบียนก่อน ถ้ามีวัคซีนเหลือถึงจะเปิดให้ walk in สำหรับผู้ที่ไม่ได้ลงทะเบียน ในส่วนของการฉีดกระตุ้นเข็มที่สาม จะเริ่มฉีดในเดือนธันวาคมนี้ ซึ่งกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ในอำเภอหัวหิน ได้รับเข็มสามเกือบครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ซึ่งการฉีดกระตุ้นเข็มสามของทางศูนย์ฉีดวัคซีนของโรงพยาบาลหัวหินนี้ จะฉีดให้กับบุคคลที่ได้รับวัคซีนซิโนแวคสองเข็ม และซีโนฟาร์มสองเข็มไปก่อนหน้านี้เป็นกลุ่มเป้าหมายหลัก